แขก
อ๋อ
ยังมั่วมาแจกกันแค่นี้
หลวงปู่เหรียญบางละหงใช้ตำราของวัดสะพานสูงด้วยเหรอครับหลวงพ่อ
ไม่ไม่ไม่ใช้อ่ะท่านลงมหาอุดอุทานอโท
อ๋อมหาอุด ครับผม
อืม
แล้วท่านลงพระเจ้าสิบหกพระองค์
อืม
อ๋อ
ท่านคนคนละสาย
แล้วหลวงพ่อวัดไซน้อยใช้อะไรครับหลวงพ่อฮะ
พระไทยน้อยแต่ก่อนนี้ก็ลง วัดสันสูงโสรส
โอ้โห
ถ้าไทยน้อยอ่ะทำไมรุ่นแรกที่ดังท่านไม่ได้ลงเอง
อ้าว
อาจารย์พบคนลง
ครับ
อาจารย์พบก็ ลูกศิษย์พ่อกิ่ง
อืม
เขาสักยันต์ด้วย
โอ้โห
ลงตะกรุดด้วยแต่ก่อนก็เขาไปเขาไปอยู่วัดไทรน้อยก็ลงรุ่นแรกๆลงให้หลวงพ่อ
อืม
วัดไทรน้อยเพิ่งได้ดัง
โอ้โห
ลงแล้วให้พ่อไทรน้อยปลุก ได้ดังรุ่นแรกๆ อืม อืม
หลวงพ่อเคยไปเสกตะกรุดให้หลวงพ่อวัดไซน้อยไหมฮะเคยไหมฮะหลวงพ่อ
ก็เคยแต่ก่อนนี้ก็เคย
โอ้โห
ก็ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยกันเรียกขนาดไปปลุกไปแต่ก่อนรุ่นบุกเสกจตุคามสี่ฝาโอ้ยนี่ไปเอโน่นใต้เป็นว่าเล่นไป
อ๋อช่วงไปนครน่ะเหรอหลวงพ่อ
ที ไปนครไปเช่นไปก็ค้างสามคืนเจ็ดคืนปลุกเสกในเรือบนบกที่วัดนั่นพ่อใส่น้อยไปด้วยนี่ก็มาลงดอนเมืองอ่ะ ตีสองทีเครื่องบินมาลงตีสอง
โอ้โห
ทุกคนก็เงียบหมดนี่ก็ลูกศิษย์จะรับแล้วแต่ท่านยังไม่รับโอ้ยเอาเอาอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับไว้กลับพร้อมกันพร้อมกัน
อืม
ท่านไม่งั้นท่านก็นั่งหงอยคนเดียวเพราะมันเงียบไงตีสองตีสามอ่ะ
โอ้อย่างนั้น
ตีสองตีหนึ่งตีสอง
หลวงพ่อกับหลวงปู่วาดวัดสะพานสูงใครพรรษามากกว่ากันฮะ
โอ้ยวาดมันเพิ่งบวชเพิ่งมานี่
อ้าวเหรอครับหลวงพ่อโอ
ก็วาดมันบวช้เมื่อตอนชักศพอุสุกไงนี่ยังไปนั่งทบาทท่านวาดเลย
โอ้ โหแน่นอนจริงหลวงพ่อ โอ้โห
วาดยังไม่มีตำราเลย
โอ้โห
นี่ยังจะต้องให้เป็นบางอย่างเพราะไปเรียนตามไอ้หนังสือไอ้ที่หนังสือพิมพ์มันลงอะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ที่ถามขอเทียบยังไม่ให้ไม่มี
อืม โอ้โห
ตำราพิมพ์ไม่ใช่ตำราผ่านกันมือ
พ่ออ่อนกันนี่เป็นสิบสิบพรรษาแม้แต่นั่นก็อ่อนกันนี่ นู่นลพบุรีอ่ะ
ลพบุรีใครหลวงพ่อวัดไหนฮะ
หลวงพ่อติวอะครับ
ฮะไม่ใช่ติ๋วเขาก็อ่อนฝาที่ตายไปแล้ว
อาจารย์
พ่ออะไรนะ
แล้วสำโรง
อืมจำไม่ได้แล้ว
พ่อยิดยังคุยยังออดภาษากันนี่พ่อยิดหนังจอกคนไปปลุกเสกกันคุย
อืม
พ่อยิด
ครับผม หลวงพ่อทัดเจอหลวงพ่อยิดใช่ไหมฮะในงานพุทธพิเศษก
ก็เจอก็เขาอ่อนกับหาคู่
โอ้โห
นี่ นี่เจอลูกนี้ตายหาจะหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลุกเสกเนี่ยเนี่ยมีใครเหลือมั้ง
โอ้
นี่เก็บไปจนจะผุหมดแล้ว
โอ้โห ไม่เหลือแล้วครับหลวงพ่อ ไม่เหลือไม่เหลือครับอย่างนี้ หลวงพ่อทองดำพ่อเปิดอะไรไปหมดแล้วฮะพ่อยึดก็ไม่อยู่
นี่ไม่ได้คุยมันต้องไม่มีแล้วจะไม่เหลือแล้ว
พ่อห้อมพ่อมีวัดมาวิชัยไม่อยู่พ่อเกตไม่อยู่แล้วฮะ
ทีแรกก็มีไม่มีเพิ่มองค์
ปู่พิมพา
วัดคันรัตน์
หลวงพ่อเอ่อลายนามที่สุดท้ายเลยฮะหลวงพ่อเนี่ย
อืมยังมีองค์หนึ่งวัดคันรัตน์น่ะ
วัดครัต
วัดคณะที่
มันขาดไปแล้ว
โอ
พระประแดง
้
วัดคันรัตน์พระประแดง
สุดยอดเลยครับหลวงพ่อ
พระประแดง
เนี่ยไม่มีนี่ก็เก็บไว้จนเก่าๆเนี่ยจนจะขาดนะจำได้แม้แต่ปลุกเสก
โอ้โห
ของยานสังวรเนี่ยต้องนิมนต์นี่เลย แต่สิบปียานสังวรนะก็นิมนต์นี่ ที่ไปทางพ่ออุไร แล้วหลวงปู่คำพันธ์
หลวงปู่คำ
คำพันธ์นครพนม
แล้วหลวง แล้วพ่อนิน
โอ้ โอ้โหพ่อนินคอนบุรี
พ่อนินนางนครพ่อนินคอบุรี
โอ
นั่งปลุกเสกเนี่ยท่านท่านใกล้ท่านมังพิงท่านนี่ลุกอย่างนี้ท่านโคตรแน่
้ โอ้โห
พ่อนินนะ โอเค แล้วก็หลวงพ่ออุตมะ
โอ้โห
พ่อลำไย
โอ้โหแน่นอนจริง
แล้วก็ หลวงพ่อมังเทพกุญชรน่ะ
โอ้โห
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ
พ่อสวัสดิ์นวลสารปูนไอ้เจ้าสวัสดิ์นวล
ชลบุรีนะฮะหลวงพ่อ
ไม่ชลบุรีก็นั่งฝัน
โอ้โห
วัดเมาสุขา
พระมาสุขา พระหลวงจีวรดำ
หลวงพ่อนี่อื้อหือสุดยอดจริง
นี่มานานนะปลุกเสกก็อายุยี่สิบห้าปี
อืม
ตอนนั้นหลวงพ่อกี่พรรษาครับยี่สิบห้าครับตอนนั้นฮะ
ฮะ ยี่สิบห้าได้กี่ ปลุกเสกสองห้าเริ่มปลุกเสกมาสองห้าพศสองห้าร้อยยี่สิบห้า
โอ้
คิวยังไม่เกิดเลย
ได้สิบสิบสองภาษา
คิวยังไม่เกิดเลย จนบัดนี้
หืม
จนบัดนี้
เป็นบัตรนี้ ห้าสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โห
บวช เนี่ยรุ่นนี้ตายหมดเนี่ยเก็บจนเก่านี่ก็ไปปลุกเสกที่ไหนเนี่ย
อาจารย์หลับตาก็จำได้หมดเลยอืม
ไม่มีแล้ว